นะวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาคลิปเกมเล่นๆเฉยๆ อันนี้ก็เป็น Minecraft อืม Windows สิบ Edition หรือ Bedrock Edition นั่นเองนะ วันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟที่ไฮในมินิเกมของเอ่อ Treasure War นั่นเองนะ อันนี้เป็นแบบ Mega นั่นเองนะ เออ สิบสองต่อสิบสอง คือเอาง่ายๆไม่มีคลิปอะไรลงนั่นแหละ เออ ช่วงนี้ก็ไม่มีแบบ เออการบ้านก็เยอะอะ เออ คลิปนี้ขอไม่มีการตัดต่อแล้วกันนะ เสียงเกมดังไปไหมเนี่ย โอเค ประมาณนี้พอ นะ โอเค เอ่อ วันนี้เนี่ยกูจะแทงให้มิดเลย ฝั่งตรงข้ามเนี่ย บอกเลย อันนี้ก็ เอ่ม ไอ้มินิเกมนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆ เอ่อ Bed War หน่อยนะ เออ แต่อันนี้เปลี่ยนจาก เอ่ม แบบเป็น เปลี่ยนจากเตียงเป็นหีบเท่านั้นเอง แล้วมันต่างนิดนึงคือ Bed War เนี่ยมันต้องทุบเตียง แต่คือ เอ่ม เอ่อ บู ไอ ไอ Treasure War เนี่ยมันต้องแบบตีหลายๆครั้งถึงจะได้ เออ โอเค ซึ่งเราได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปบุกฐานศัตรูก่อนเลย โอเค ผม ผม ผมเพิ่งได้สเต็ปใหม่มา จากเพื่อน โอเค เดี๋ยวเพื่อนไปได้ไงเนี่ย อ๋อ อ๋อ นึกว่ายังไม่ต่อบล็อก ไม่เอาเพชร อ่ะ โอเค ดูเหมือนว่าทีมนี้จะเล่นเป็นอยู่นะ โอ้ ทีมสีแดงมา โอเค เออ ทีมสีแดงมันอยู่ตรงนั้น เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ โอเค เออ เฮ้ย มาสองคน ผมกลัวผมจำไม่ไหวนะ เฮ้ย เฉียดแล้ว โอเค ท่านผู้ชม คือตอนนี้ เอ่อ ไอ้มินเนี่ยนตรงนั้นถูกทำลายแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าไงนะ แต่มันเป็นแบบไอ้หีบเล็กๆอ่ะ เออ แสดงว่าทีมสีแดงมันมาบุกอ่ะ เราต้องป้องกันหางหน่อย โอเค นั่นไงรอยต่อ มันใช้รอยนั้นแหละ เออ ไปทำลายไอ้หีบของสีแดงเหมือนกัน ไป ท่านผู้ชม เจอละ เออ อุ้ย my god โอ้ อ๋อ เมื่อกี้พลาดไปนิดนึงนะ เชย โอเคเอ่มเดี๋ยวเราเอา จากหีบไปก่อน เฮ้ยลืมไป ส่วนนี้มาโอเค เอ่อ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการฝ่ายตรงข้ามกัน เอ่อ The teacher was destroyed ไอเอ่ม ไอหีบเล็กๆของทีมสีแดงอะ โอเคเดี๋ยวเราไปกับเพื่อนแล้วกันนะ ต่อหน่อยแล้วกัน เกือบละ สวัสดีเพื่อนสวัสดี เพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนอุ้ยเชี่ย จะวิ่งเลยกลับเหรอไอ้เชี่ย โอ้โหมันมีแบบดาบเพชรอ่ะโอ้โห อ๋อผมเป็นแบบสายสายลุยไงเออ ผมจะไปแบบทำลายหีบเล็กฝั่งข้ามไม่ได้แล้วก็หีบใหญ่ด้วย โอเคผมว่าผมฟาร์มก่อนนะ คุณฟาร์มก่อนดีกว่าจริงๆไม่งั้นเราสู้คนอื่นไม่ได้อะ เฮมโลที่เราเก็บไปนี่คือก็เสียไปด้วย เดี๋ยวนะชิบหายละ ไอทีมสีแดง เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นชื่อเลย เดี๋ยวโป๊ป่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เชียร์อยู่นี่เอง เออ ไอ้ตายไปไปตายไป ทำไม มันถึงตีไม่ได้วะ เราอยู่ฝั่งเสียเปรียบโอเคสวยไอ้โอ้โห โอ้ตายเลยตายเลยโอเค อยู่เกมมัน ต้องรออีก ห้าคน คือผมเป็นอะไร คือผมสุ่มเจอแต่ผู้เล่นแบบเล่นไม่เป็นนะ แล้วคือผู้เล่นที่แบบเล่นเป็นเนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดเลยทุกคน ไม่ว่าเป็นไรอ่ะคุณเคยเป็นไหมเวลาแบบเล่นแบบมินิเกมอืม Treasure War ในแบบดีไฮอ่ะ จริงๆคลิปนี้ผมขอไม่มีการตัดต่อนะ เป็นการแค่เกมแบบเปล่าๆอ่ะ อืม โอเค เช็คไปก่อน ฮัลโหล โอเค มานี้น่าจะได้ เราจองตรงนี้ก่อน โอเค เฮ้ย มึงจะไปแย่งทำไมวะ เออ แย่งของคนอื่นนี่ โห จะได้นะ เนี่ย อืม แล้วก็ พอดี มา แล้วก็ พี เอ็กซ์ อืม ทู แล้วก็เราฟาร์มไปเราจะเก็บไปเป็น armor ขอแย่งกลับบ้างนะไอเหลือง โอเค เราได้ก่อนแล้ว อุ๊ย มันแต่งตัวเป็นพิกาจูนี่หว่า โอเค อืม เดี๋ยวเราไปเลย เห็นที่มัน โอเค อืม อ่ะ เราต่อแบบแบบแบบคลาสสิกไปก่อน เรเชอร์ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรากันไอ้ตัวนี้ไปก่อน โอเค เอาชิบหาย เรากันตรงนี้ก่อน โอเคสีฟ้ามา เออช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เอ้ยเฮ้ยกูตายได้ไงเนี่ย โอ้ดาบเดียวกันเนี่ย โอ้โหเพื่อนโอ้โห โอ้โหนี่มันเก่งเกิน ขนาดสองคนลุมแม่งโอ้โห แบบเกิน โอเค ทำไมผมสุ่มเจอแต่ทีมกากๆนี่ไม่เข้าใจอะ ไม่เข้าใจเลยเจอแต่ทีมกากอะเอาจริงๆพูดตรงๆอะ สุ่มเจอแต่ทีมคนเล่นไม่เป็นอีกฝั่งไม่ก็เทพชิบหาย เอาตอนนี้ มึงไม่สามารถตอบไปได้แล้วเพื่อน ฮะ เป็นการขู่ไปก่อน โอเค เราไปตรงนี้กัน จะปุ๊บเก็บอีกหนึ่ง ขาดอีกนิดนึง แล้วก็ไปซื้อ pickaxe เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะประเด็นคือกูมีเอ่อชุดเกราะอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เออลืมไปลืมไป ไปให้คนอื่นบ้างแล้วกัน แล้วมึงไม่ป้องกันฐานบ้างเลยเหรอวะ เอาจริงดิ แล้วมึงไม่สร้างป้องกันฐานบ้างเลยเหรอวะโฮ้ย สุ่มเจอแต่ทีมคนเล่นไม่เป็นนะ อ่ะผมเอาบล็อกอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะยังไม่ค่อยมีงบ อ่าโอเค แล้วก็อืม ตรงนี้เยอะ โอเคเงินพอละ มาเนี้ยอ่ะ โอเคแล้วก็ไปซื้ออืมไอ้บล็อก The End Stone โอเคเอ่อขอโทษนะครับที่เงียบนิดนึง พอดีแบบ ต่อบล็อกอยู่ไงอืม โอเคเสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ประมาณนี้ โอเคเอ่อใช้ได้ อุ้ย ลนลนลน ทีมซัมมอนโนอัปเกรด เฮ้ย โอเค ข้ามก่อน โอเค ข้ามมันไม่ได้แล้ว โอ้โห โห เกิน ไปไปไป โอเค แล้วก็ไปซื้อบล็อก โอเค ประมาณนี้ ได้ละ เราไปฝั่งตรงข้ามกันนะครับ มันบุกกูมาเยอะ มันบุกพวกเรามาเยอะ เอาไปเอาคืนกันนะครับ <coughs> ไม่เอาเพชร แค่เอ่อ อืม มันอยู่ครบเลย คือทำไมทีม ทีมกูมันแบบ <laughs> เหลือแค่นี้วะ เชื่อละ โอเค เคมามาสามคนเลยอ่ะ เออ แล้วทีมกูเหลือแค่นี้ ออกกันไปหมด จี จี ครับผม ไป ได้ลาบวก ส่วนที่เหลือก็ อืม ไม่น่าจะอยู่ที่ฐานแล้วมั้ง ปัก ปัก ไป มันอยู่ไหนวะ โง่ พี่จะไปไหน จะไปไหนอ๋อ จะไปไหนอ๋อ จะไปไหนอ๋อครับ ไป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 คิวมัน ไปไปไป ว้าว ไปคิวมัน เก็บไม่รอดอ่ะ พูดตามตรง เชี่ย เหมือนมันรู้ว่าว่ากูจะไปเอามินเนี่ยนมัน คุยมาพวกเลยเว้ยมึง อ่ะ โอเค เอ้ยเฮีย เอ้ยเมาส์กูเร็วเฮียเผลอกดปรับเมาส์ โอเค โอ้ยโอ้โหนี่คือโอ้โห เฮ้ยกดไม่ทันที่โอ้ my god โอ้โหแล้วคือผมไปกดปรับเมาส์อีกอะ พูดตามตรงคือแบบ คือแบบเล่นโง่อะเหรอ โอเค อ่า แล้วก็ weapon two pickaxe stone axe โอเคเอ่อเดี๋ยวเราจัดของก่อน จัดระเบียบ ปั๊บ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  โอเค โอเค ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม นี่เพื่อนทำเพื่อนกูเหรอไอสัตว์ทำเพื่อนกูเหรอ เฮีย จะไปไหนโอ้ตก เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงนี้ เร็ว เออ สวย ขอดาบเหล็กนะเพื่อน โอเค อุ้ย ดาบเหล็ก โอเค ดาบเหล็ก เราได้มาแล้วนะครับ คือพูดตามตรงคือเกมนี้น่าจะยาวอะ พูดตามตรงเกมนี้น่าจะยาวอะ <laughs> บอกเลย ว่า อืม เดี๋ยว กูจะมาเอาอะไรวะ เออ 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 โยนเพชรทิ้ง เอ้ย ไม่ต้องโยนเพชร เก็บไว้ในหีบ หีบส่วนรวม หีบส่วนรวม ทุยหีบส่วน หีบส่วนรวม เออ โอเคนะครับ โอเค ไป มีทีมสีฟ้าทีมหนึ่ง รู้จักร้านเราแล้ว สองรุมหนึ่งไปดิ สองรุมหนึ่งไปดิ ไอ้เหี้ย ไอ้ไม่ให้กูวิ่งเลยเหรอ ไอ้สัตว์ ไม่ให้กูวิ่งเลยเหรอ โอ้ my god รัวเกิน บางที เกินไป โอเค โอเค เอ่อ โอเค weapon แล้วก็ to pickaxe ประมาณ อ่ะ โอเค แต่แบบนี้มันก็เกินไป อ่ะ สักประมาณนี้แล้วกัน โอเค เอ่อ มันจะกองการนี้เว้ย โอเค เอ่อ ปั๊บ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 โอเค นะครับ ก็ตอนนี้เล่นจนถึงมืดเลยไอ้ก็หมายถึงมืดในเกมนะ เพื่อน ไปดีมาดีนะ เอาเชี่ยมมาตรงนี้เหรอ มาตรงนี้มาวะ ปล่อยแม่ง คิวเหี้ยนี่แหละ คิวมากใช่ไหมมึงเฮ้ย โอ้ยเชี่ย กูไม่มีอะไรที่ปาได้ ชิบหายชิบหายชิบหาย พูดตามตรงนะคือตอนนี้กูไม่มีอะไรที่ปาได้ เออมึงไปดิมึงไปดิ เออโอเคสวยโอเคเพื่อนจัดการด้วย โอเคเออ my god คือเกินแบบเกิน my god อันอันนี้อัดมายี่สิบนาทีละ โอเคสวย โกเราเหลือสี่ สิบสามโอเคสวย แล้วก็สอดเอ่อ to pickaxe เราต้องการอีก two แล้วก็อืม x โอเค จัดระเบียบกระเป๋า ปั๊บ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  ต้องการอีก ปั๊บแล้วก็ อีกนิดนึง แล้วก็ปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ ไม่ได้โอเคแล้วก็ก็ต้องไปเก็บมาใหม่ เก็บมาใหม่ แล้วก็ซื้อแล้วเราก็ตายแล้วก็มาวงจร วนลูปอย่างนี้ต่อไป ฮะ โอเคไปบวกกันต่อเลย อี อีนี่นี่อ้าสวยก็มาดิไอเวน <laughs> my god my god อื้อหือคุณนี่แม่งอัจฉริยะจริงๆเลย โวยตัวเองไอ้สัตว์ กูนี่ไม่อัจฉริยะจริงๆเลยวงเล็บอวยตัวเองนะ เออ โอ้ my god ดูท่าเกมนี้น่าจะยาวนะ เอาจริงๆ โอ้ยเฮีย มาตอนไหนวะ เดี๋ยว อ๋อ เอา เชยทีมกูเสียเปรียบแล้วสัตว์ แบบนี้เอ้ย เว้นบันไลเว้นบันไลเว้นบันไลเอ้ย นึกว่าเป็นไรอ๋อที่แท้แม่งเป็นระบบอัตโนมัติเกมแม่งนานเกิน Arrow โอเค Arrow ประมาณนี้ไม่พอต้องการอีก ไป อ่า Arrow โอ้ยไม่พอ จัดระเบียบกระเป๋าก่อนทุกคน เออเพชรเราไปซื้ออะไรดี ไม่ไม่ไม่ armor เราเรายังไม่ได้อะไรเลย เก็บเพชรไว้ก่อนเถอะอ่ะ โอเค เร็วเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อ ลนไปหมดเลยเนี่ย โอเค เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ โหแล้วคือ ประเด็นคือทีมเราเลยแค่นี้ โอเค ว่าทีมฟ้าแม่งยังไม่มานะ เอาจริงๆ โอเค ไปไป เอ่อ ห้า diamond เอ่อ มีแล้วมีแล้วเอ่อ ห้าโกเอ่อเอ่อซื้ออะไรดีวะ เชี่ย ให้ประมาณนี้อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนวะไอ้ควายมาจากไหนมึงมาจากไหนมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอไอ้สัตว์อ่ะกูตายเหี้ยสวยโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมขอก่อนเดี๋ยวติดตามกด subscribe คอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอก่อนสวัสดีครับ